รู้ไหมคะว่าเงิน 1 บาทนี้สามารถใช้บริการ ทั้ง 4 ระบบ ฉีดน้ำ ฉีดโฟม เป่าลม และประปา นอกจากนั้นนะคะ ยังสามารถใช้บริการดูดฝุ่น แว็ก และพ่นยางดำได้อีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้เปิดให้บริการแล้วที่ Catcarwash สาขาบางแคค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวบางแคที่กำลังหาจุดบริการล้างรถแบบ self-service ล้างด้วยตัวเองอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าที่ช็อปของเราให้บริการอะไรบ้างค่ะ ถึงแล้วนะคะ Catcarwash สาขาบางแค สาขานี้นะคะ มีให้บริการทั้งหมด 5 ช่องค่ะ โดยจะแบ่งเป็น 4 ช่องล้าง 1 ช่องแห้งค่ะ 4 ช่องล้างของเราก็จะประกอบไปด้วย ฉีดน้ำฉีดโฟม เป่าลม และก็ประปา ให้บริการทั้งหมด 4 ช่อง ส่วนฝั่งแห้งนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยดูดฝุ่นพ่นยางดำแว็ก แล้วก็มีเป่าลมค่ะ หากลูกค้ามาสาขาของเรานะคะ ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลย เพราะเรามีให้บริการครบวงจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายฉีดน้ำแรงดันสูง arm swing 360 องศาค่ะ บริการโฟมล้างรถ เป่าลม และบริการน้ำประปาค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ เรามีม่านกั้นไว้ให้บริการท่านแล้วค่ะ โดยทุกช่องล้างนะคะ เราจะมีป้ายวิธีการใช้งานและข้อควรระวังค่ะ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือ หากท่านใช้บริการและกดปุ่มสีเขียวค้างไว้เป็นเวลา 10 นาที ตู้จะตัดเงินโดยอัตโนมัติ ในช็อปของเรานะคะ มีกล้อง CCTV เพื่อความสบายใจและความปลอดภัยของลูกค้าค่ะ เรามีกล้องบันทึก 24 ชั่วโมง โดยสายดูดฝุ่นของเรานะคะ จะมีความยาวถึง 10 เมตร ความสะดวกนะคะด้วยสายที่ให้บริการยาวถึง 10 เมตรนะคะ ก็สามารถดูดได้รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง ระบบพ่นยางดำนะคะ เราก็จะมีให้บริการ โดยสายก็จะยาวถึง 10 เมตร เท่ากันค่ะ ลูกค้าสามารถพ่นได้ทั้งหมด 4 ล้อรอบคันได้เลย ระบบต่อไปก็เป็นระบบแว็กค่ะ เหมือนเดิม สายยาว 10 เมตร สามารถแว็กได้รอบคันเช่นเดียวกัน และระบบต่อไปค่ะ เป็นระบบเป่าลม สายยาว 10 เมตร สามารถเป่าลมได้รอบคันเช่นเดียวกันค่ะ ก็ลูกค้าสามารถใช้บริการได้ที่ Catcarwash สาขาบางแค หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนสามารถกดลิงก์พิกัดด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และสิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้า 20 ท่านแรกนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการนะ เรามีสติกเกอร์วัยรุ่นพันล้างนะคะ แจก limited เราจะวางไว้ที่หน้าตู้ห้องล้างทุกช่องนะคะ และเจอกันที่ Catcarwash สาขาบางแคค่ะ